คอนเทนต์ของผมก็คือจะซื้อตัวละครทุกตัวด้วยดอลลาร์ ก็สวัสดีคนดู 1,558 ล้านคนดูด้วยนะครับที่ยังไม่เข้ามารับชมก็วันนี้นะครับพี่จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการฟาร์มนะครับทุกคนก็มี FC คนหนึ่งเว้ยเขาได้ให้ของพี่แล้วแบบถ้าทุกคนได้ดูคลิปเนี่ยพี่อยากเอาคลิปให้ดูดูซะ มีอีกป่ะมีอีกป่ะเชดโอ้ยเหี้ยแม่งเสิร์ฟให้กูขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรป่าเลยโอ้ยเหี้ยดูมาได้ของดียังไม่หมดอีกเหรอ อันนี้คือหมดคลังเลยใช่ป่ะคือโละคลังเลยใช่ป่ะ เซิร์ฟฟาร์มว่าเซิร์ฟฟาร์มเป็นของตัวเองว่ามันยิงไม่ได้อ่ะไปปราบให้มันยิงได้ป่ะ
ก็ดีแล้วยิงไม่ได้อะไอ้สัตว์
ไม่ไปปราบให้ยิงได้ได้ป่ะ
ก็การยิงกันเองไงไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเปิดไมค์ได้ป่ะเขาเปิดไมค์ไม่ได้เหรอ
เหี้ยนี่ได้คืบดาวสองไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับฮัลโหลเปิดไมค์ได้ป่ะ
เปิดไม่ได้ครับ
นี่เหรอ
เปิดไม่ได้ครับพี่
นอกจากที่เขาให้ของเรามาแล้วนะครับผมก็ได้เซิร์ฟฟาร์มจากเขาอีกคือเขาให้เซิร์ฟฟาร์มมาแต่ว่าระยะเวลาของเซิร์ฟฟาร์มมันมีจำกัดไงก็คือเหลืออีกประมาณ2วัน24ชั่วโมงใช่ป่ะ แล้วเสร็จทีเนี้ยผมจะทำคอนเทนต์ให้เขาเว้ยเฮียภายใน2วันเนี่ยคอนเทนต์นี้มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับน้องๆควรพิจารณาแล้วก็คิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะทำนะครับน้องๆมันหยาบเกินเข้าใจป่ะโอเค คอนเทนต์ของผมก็คือจะซื้อตัวละครทุกตัวด้วยดอลลาร์แต่ว่าดอลลาร์ผมมีตอนนี้มีประมาณ 20,000 ดอลเองไอ้เหี้ยแต่ละตัวมันต้องการแสนดอลลาร์เห็นปะเนี่ยเห็นปะทั้งหมดมี6 7มี7ตัวเนี่ยที่ยังไม่ซื้อทีเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยประมาณแสนดอลลาร์เอากดดิเฮ้ยไอ้เหี้ยเมาส์กูเนี่ยประมาณแสนดอลเนี่ยแสนดอลเนี่ยประมาณแสนดอลโอเคทั้งหมดแสนดอลหมดเลยนะครับคนดู คอนเทนต์นี้ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงอาจจะมีเรื่องสายตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เอาเป็นว่ากูจะทำให้มึงคุ้มอ่ะว่าที่มึงให้ของให้แบบของทุกอย่างกูมา ไอ้เหี้ยมันคุ้มจริงโอเคกูไม่ร้องรำทำเพลงแล้วโอ้โหแม่งกูนึกสภาพตัวเองไม่ไหวเลยว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวคือภายใน3วันเนี่ยผมต้องซื้อตัวละครให้ได้ทุกตัวแต่ผมก็ไม่กล้าจะรับปากนะครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดทุกตัวนะเว้ยไอ้เหี้ยกี่ดอนเนี่ย1โอ้โห100,000 200,000 300,000 1 2 3 4 5 6 7 แสนครับกูจะเล่นตัวเดียวก็ได้เว้ยจริงๆอ่ะกูเล่นแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้เอ้พ่อหนุ่มลายสก๊อตเสื้อแดงแต่มีกูเล่นตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ตัวอื่นกูไม่ต้องการจริงป่ะใช่มันไม่มี skill พิเศษอะไรซะหน่อยแต่ละตัวไม่ใช่มีวิ่งเร็วกด E ไว้ดูดเร็วหรือว่าอะไรพวกเนี้ยคือเล่นตัวเดียวก็ได้แล้วเว้ยไอ้หนุ่มเสื้อสก๊อตลายแดงสำหรับพี่อ่ะโอเคมาเราไม่เสียเวลามากแล้วเราไปฟาร์มเลยแล้วกันก่อนที่เซิร์ฟฟาร์มจะหมดโอเคปะก็นี่ครับเป็นเซิร์ฟฟาร์มที่เขาให้พี่มาก็เลยอีก3วันโอเค700,000จิ๊บจิ๊บใช่ไหมคนดูปะเริ่มฟาร์มกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึง let's go เราต้องทำไม่ได้ ต้องให้เขารู้ว่าคุ้มจริงๆที่เขาสร้างเซิร์ฟฟาร์มมาเพื่อเราเข้าใจเปล่า โอ้โหไอ้นี่ตามจริงผมก็เข้ามาฟาร์มแล้วนะคนดูแต่ว่าแบบผมว่าจะทำคลิปด้วยไง โอเคแต่ว่า อย่างแรกเลยเราต้องการรถนะ แต่มันดูเหมือนไม่มีรถให้อ่ะเราต้องแบบผมว่าผมจะทำการไปดิสหารถเมืองอื่นอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะโอ้โหแต่ว่าผีในเซิร์ฟฟาร์มผมงงมากเลยคือมันตบทุกตัวดูดิ มันวิ่งมาคือมันตบทุกตัวยังงงเลยอ่ะหรือว่ากูวิ่งไก่เองไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวหารถก่อน โอเคแล้วครับคือเซิร์ฟฟาร์มเราบ่มีรถเด้อ คือมันไม่มีรถในเซิร์ฟฟาร์มอ่ะคือ ไม่มีรถผมว่าผมจะทำการไปฟาร์มเมืองอื่นก่อนหรือว่าเซิร์ฟอื่นอ่ะเข้าใจป่ะเข้าใจโอเคเราจะเริ่มจากเซิร์ฟไปหารถเซิร์ฟอื่นอ่ะง่ายๆจบไอ้เหี้ย โอเคนะครับเราเข้ามาเซิร์ฟแรกเราก็มาเจอรถเร็วเลยอ่ะโอเคก็ได้นะมันมีรถเร็วอ่ะเนี่ยเห็นป่ะรถ3คน ผมอยากไปฟาร์มในเซิร์ฟฟาร์มเขาเลยอ่ะจริงๆอ่ะแต่ว่ามันรถไม่เอื้ออำนวยไงเข้าใจป่ะคนดูรถมันไม่เอื้ออำนวยเราก็มาทนฟาร์มเซิร์ฟพรีเมียมนี่แหละแต่ว่าต้องระแวงหน่อยเพราะว่าเซิร์ฟพรีเมียมมันมีคนเข้าออกเยอะมาคนดูเราจะเริ่มต้นฟาร์มเลยนะโอเคผมขอเฮ้ย มากูทำให้มึงดูว่าการที่มึงสร้างเซิร์ฟฟาร์มมามันคุ้มแค่ไหนไอ้เหี้ย โอเคครับ เราล่อผีมาที่เรียบร้อยแล้ว โอเคทุกคนน่าจะหมดเมืองแล้วแหละยังไม่หมดเมืองหรอกเพราะว่ามันมีบอสอยู่ด้วยไงมาเรามาฟันผีกันคนดูฟาร์มซอมบี้ผมจะไม่ใช่การปาระเบิดนะคนดูจะเป็นการตีซอมบี้แบบนี้ธรรมดาธรรมดาธรรมดาโอเคนะครับโอเคมา โอเคคนดูเราล่อผีเสร็จแล้วได้เป็นกองเลย แต่บ้านเราจะสังเกตได้ว่ารอบแรกพี่จะไม่เก็บดอลลาร์จะไม่ก้มเก็บก่อน จะทำแบบนี้ประมาณ4กองเข้าใจป่ะ4กองถามว่าพี่ไม่กลัวเงินหายหรอ ก่อนที่เงินกองแรกจะหายใช่ป่ะเราทำ4กองใช่ป่ะ กองแรกมันจะหายก่อนอยู่แล้วเฮ้ยผีไม่มาไหวเฮียดูดิ ช่างมัน โอเค ถามว่าพี่ไม่กลัวหายหรอคือ พี่มีเวลาแบบอันนี้เอาไว้อยู่อะพี่นับเอาไว้อยู่ก็คือเห็นกองไหมป่ะ เห็นกองไหมป่ะ ก่อนที่กองนั้นจะหายอีกกองเล็กๆนั่นอ่ะพอหายปุ๊บเราจะมีเวลาในการเก็บตั้งแต่กองแรกจนถึงกอง4ใช่ใช่คือเราจะมีเวลาเก็บคือต้องเก็บให้เร็วที่สุดอ่ะพอกองเล็กนั้นหายอ่ะ ผมคิดว่าน้องๆไม่ควรทำตามนะครับคอนเทนต์นี้ก็ให้มันจบอยู่ที่พี่แค่คนเดียวก็พอ EP 2มีไหมก็ EP 2มีไหมหรออีก EP 2นี่คือต้องเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วอ่ะไอ้เหี้ย มานี่มาไอ้เหี้ย ผมว่า3กองก็น่าจะพอก่อนนะ ดูท่าทางแล้วเนี่ย เพราะว่าผีมันช้ามากกูจะทำกูจบคอนเทนต์นี่ไอ้เหี้ยกูจะเป็นยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย700,000 ดอลไอ้เหี้ยแสนสาหัสเลยไอ้เหี้ย ผมว่าผมล่อเยอะที่สุดแล้วเนี่ยเอาผมว่าจะเอา3รอบพอนะคนดู3กองพอ โอเคนะครับนี่ก็เข้ารอบที่3แล้วผมคิดว่ากองเล็กก็ยังไม่หายอยู่ดีผมว่าผมเก็บเลยดีกว่าผมไม่อยากประมาท เป้าหมายคือ 700,000 ดอลเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเค 700,000 ดอลใช่ป่ะดูนะกองนี้คือ3กองใช่ป่ะโอเคนะครับตรงนี้ก็คือ3กองนะครับที่รวมกันที่ยังไม่ได้เก็บโอเคตอนนี้ผมมีอยู่ 24,000 ดูนะครับว่า3กองนี้จะได้กี่บาท 24,000 อ่ะไอ้เหี้ยจาก 24,000 อ่ะคอยดูมันจะได้โคตรเยอะแบบไม่ต้องเสียเวลามันก็ดูโอเคอยู่นะวิธีแบบเนี้ย ผมแนะนำอยู่วิธีแบบเนี้ย เฮ้ยมีคนเข้ามาว่ะ เนี่ยมันเสียเปรียบอย่างเดียวมันมีคนเข้ามาไงคนดู ผมว่าต้องรีบเก็บแล้วแหละเพราะว่ามันมีคนมา เดี๋ยวว่าดีในเซิร์ฟดิ CM อย่าให้กูรู้นะว่ามึงอยู่ไหนนะ โอเคสุดท้ายแล้ว เฮ้ยสุดท้ายแล้วมาโอเคดอลลาร์ เดี๋ยวนะ ยังมีอีกมายังมีอีกหรือเปล่า โอเคนะครับเป็นป่ะกองเล็กมันหายไปแล้ว มีคนเข้ามาว่ะ ตีเขาดีกว่าเผื่อแบบ เขาอยู่เมืองอื่นไง โอ้โหผมว่า safe zone ที่ดีคือเราควรย้ายไปอยู่เซิร์ฟฟาร์มตามเคยเราจะทำการย้ายไปที่เซิร์ฟฟาร์มนะครับคนดูโอ้โหเวลามันช่างยืดเยื้อจริงๆแต่ว่าผมจะทำแผนสำรองก่อนถ้าเซิร์ฟฟาร์มรถยังไม่ drop ผมจะเข้ามาเซิร์ฟเดิมนะครับแล้วคอยดูว่าผมจะทำยังไงต่อเอารถทิ้งไว้นี่แหละ เอาเดี๋ยวเลย เฮ้ยลืมดูตังค์อ่ะคนดูมาเรามาดูตังค์กัน โอเคนะครับจาก 24,000 ใช่ป่ะอุ้ย up ขึ้นมาเยอะอยู่นะ ช่างเถอะไม่เป็นไรคนดูแต่ก็สู้ๆแล้วกัน แม่ง 40,000 แล้วก็เร็วๆอยู่นะ ผมจะทำการเข้าเซิร์ฟฟาร์มไปแล้วคนดูหาเซิร์ฟฟาร์มผมจะเข้าไปหารถดูก่อนนะคนดูถ้าไม่มีรถก็เดี๋ยวคอยดูว่าผมจะทำยังไงต่อ เราเข้ามาเซิร์ฟฟาร์มแต่ว่ารถก็ยังไม่ตอบให้เราสักทีเราทำการเข้าเซิร์ฟเดิมเลยครับคนดูโอเคนี่คือเซิร์ฟเดิมนะครับเซิร์ฟหนึ่ง ผมก็จะไปตามจุดที่รถ drop จุดต่างๆครับคนดูจุดต่างๆที่แบบอยู่ในแผนที่เนี่ยเข้าใจป่ะแล้วผมก็เข้าเซิร์ฟฟาร์มไป โอเค โอ้ยรถแรงเกินรถแรงเกิน จูนมาเยอะเนี่ยโอ้โหแอดมิน โอเคนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่รถ drop อยู่เหมือนกันนะครับคนดูเดี๋ยวจับแป๊บนึง นี่ไงรถมัน drop แต่ว่าเราไม่ได้หมายเซิร์ฟนี้ไงโอ้ยรถแรงรถแรงรถแรงขอโทษด้วยครับผมไม่มีใบขับขี่จริงๆโอเค ตรงนี้ครับเป็นจุดรถ drop เดี๋ยวผมจะทำการเข้าเซิร์ฟฟาร์มนะครับคนดู เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอเค ผมจะทำการดิสนะครับแล้วก็เข้าเซิร์ฟฟาร์มไปใหม่ใช่เป็นการแบบหารถแบบนี้อ่ะคือทำยังไงก็ได้ให้กูไปหยุดไปฟาร์มในเซิร์ฟฟาร์มอ่ะมันอันตรายแม่งมาฟาร์มเซิร์ฟแบบนี้อ่ะมันโดนดักไงคนดู โอเคนะครับเราทำการเข้ามาที่เซิร์ฟฟาร์มไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถนนอยู่ไหนวะ โอเค ผมว่ารถน่าจะไม่ drop เหมือนกันแหละเซิร์ฟฟาร์มอ่ะ ผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ยว่ามันแบบมันจะ drop อะไรก็ไม่รู้อ่ะจริงๆอ่ะ drop ไหมวะไอ้เหี้ยเฮ้ย drop ว่ะแต่ว่าเอ้ยมันเป็นรถถังมันเป็นรถถังโอ้โหเซ็งเลยอ่ะ รถถังก็เอาเรามาขับรถไล่หาเซิร์ฟดีดีกว่านะครับคนดู โอเค ดีกว่าย้ายไปย้ายมาก็ตามนี้แหละ ผมว่าไปหาจุดรถ drop อีกจุดก่อนดีกว่าน่าจะไปทุกจุดอะไรเพื่อจะเอารถเร็วอ่ะเข้าใจป่ะไอ้รถ3คนอ่ะที่ผมฟาร์มอยู่เซิร์ฟหนึ่งเมื่อกี้อ่ะรถถังมันขับช้าไงคนดู ไหนอะมีไหมวะข้างหน้าเนี่ยไม่มีอ่ะคนดู จะไปอีกเมืองก่อนดีไหมไปอีกเมืองดีกว่าปะคนดู สู้ตายแบบควายๆ ถ้าไม่มีผมว่าผมกลับเลยอ่ะโอ้โหพี่ก็ทำการมาหาจุดรถ drop อีกจุดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มีรถ drop กูจะอ้อมไปล็อกกี้แล้วเนี่ยโอเคล็อกกี้ก็ยังมีรถ drop อีกจุดหนึ่งตามนั้นคนดูเพื่อรถที่เร็วและมีประสิทธิภาพเราจะต้องเสียเวลานิดนึงก็ต้องยอมอ่ะ สามแยกเหรอเห็นว่าสามแยกล็อกกี้จะมีรถ drop แต่ก็ไม่มีเอ้ยจะบ้าตายอะไรเนี่ยเซิร์ฟฟาร์มอะไรเนี่ยอย่าบ่นมากดิโอ้โหไม่ใช่เซิร์ฟฟาร์มตัวเอง รถถังอีกแล้วเวียนเลยเราเอ้ยโอ้โหแม่งเวียนเลยไหนๆก็มานี่แล้วกลับ safe zone ไปเก็บของดีกว่า ไป เยี่ยมดีมากสุดยอดเราจะไปหารถอีกจุดหนึ่งนะครับคนดูอีกจุดหนึ่งนะครับเราไปดูกันว่าอยู่จุดไหน โอเคนะครับคนดูเราก็มาอีกจุดหนึ่งและที่รถมัน drop อะคนดูแต่ดูเหมือนรถก็ไม่ drop จุดนี้แหละคนดูมันจะ drop อยู่ตรงซากไม้อะเห็นปะแต่มันก็ไม่ drop โอเคเราทำการกลับ airport นะครับหวังว่า airport มันจะมีรถ drop นะ โอเคนะครับคนดูพี่ก็ทำการมาอยู่ airport ที่เรียบร้อยแล้วมันกลับมาที่เดิมอะ เรามาดูกันว่ารถจะ drop หรือเปล่าดูซี่ดูเธอซี่โอ้โห เฮียมึง drop มาทำไมเนี่ยรถถังอ่ะไอ้เฮียกูถามมึงหน่อยมึง drop ทั้งเซิร์ฟอ่ะไอ้เฮียปวดหัวกับมึงนี่ฮ่อโอเคผมว่าผมหวังจุดเดียวเท่านั้นคือตรงหอคอยมันจะมีรถอีกคันหนึ่ง drop เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะ drop รถอะไรให้เราแล้วก็ต้องรอมัน drop รถอ่ะ โอ้โห เฮ้ยคลิปนี้นอกูทรมานคลิปนี้มากเลยแหละไอ้เหี้ยพอตั้งใจทำคลิปแบบฟาร์มดีๆดีๆเสือกมาเจอรถแบบนี้โอ้โหแม่งทุเรศว่ะไอ้เหี้ยแม่งเซิร์ฟนี่โอเคเราอย่าไปย่อท้อครับไม่ใช่เซิร์ฟฟาร์มเราอย่าบ่นมากทำการฟาร์มเลยดีกว่าโอ้โหแม่งปืนยิงบอสก็ไม่มีอีกโอ้โหแล้วปืนนี่มันยิงไม่ได้ด้วยโอ้โหชิบหายและกูรอผมมีปืนก่อนแล้วค่อยมาตีบอสกันแต่ว่าผมจะฟาร์มซอมบี้ด้วยรถแบบนี้แหละไม่ต้องไปหาเซิร์ฟอื่นแล้วมันอันตรายเข้าใจปะใช่เรามีเซิร์ฟฟาร์มเราก็ฟาร์มในเซิร์ฟฟาร์มเดี๋ยวจะไปฟาร์มด้านนอกทำไมล่ะถูกเปล่า อย่าเรื่องมากเข้าใจไหมไม่ใช่เซิร์ฟฟาร์มเราโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะ warp จาก 40,000 ไปถึง 70,000 เลยคนดูพร้อมแล้วก็ลุยกัน ก็โอเคแล้วครับทุกคนระยะเวลาในการฟาร์มของผมก็สิ้นสุดลงและส่วนระยะเวลาก็ใช้ถ้าเอาดีๆก็2วันนะครับได้ 700,000 จาก7โมงเช้าจนถึงประมาณ6โมงอ่ะแล้วก็นอนต่อแล้วก็มาฟาร์มอีกทีก็ตอนประมาณ7โมงเช้าวันถัดไปอ่ะจนถึงก็ระยะเวลาก็ประมาณ2วันนั่นแหละโอเคก็สำหรับสายฟาร์มนะครับมันเป็นทางเลือกของสำหรับสายฟาร์มหรือว่าใครที่ไม่อยากเติมนะครับเกมนี้มันก็ไม่ใช่สายเติมอยู่แล้วอ่ะสายฟาร์มสายฟรีมันก็เล่นได้ใช่ป่ะโอเคก็เราจะมาชมดูทุกตัวละครนะครับทุกคน หนุ่มหล่อสุดเซ็กซี่ เปิดอกต่อกันไปด้วยหนุ่มหล่อแฟนตาซีเป้าตึงโอ้โห ใส่แจ็คเก็ตโอเคแล้วก็เป้าตึงเลยนะเฮียนี่แล้วก็หนุ่มหล่อถัดไปโอ้โหเป็นหนุ่มหล่อสไตล์แอฟริกาต่อไปเป็นสาวสุดสวยสุดเซ็กซี่หมวยอึมสวย ดูปาดข้างด้วยดูปาดข้างดิโอ้โหไอ้นี่ยุค90ป่ะเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ย ต่อไปเป็นเอ้ยอาหมวยสุดเซ็กซี่ตัวตึงนี่ว่าอันนี้แหละเป็นตัวละครที่แบบสุดยอดเลยที่ผมชอบอยู่ใช่เป็นอาหมวยไงอาหมวยสุดเซ็กซี่ไงวันนั้นหลงรักเธออย่างแรง ต่อไปเป็นโอ้โห หนุ่มคาร์บอยเป้าตึงเหมือนกันแล้วกูใส่เป้ากูจะตึงไหมวะโอเคต่อไปเป็นไอ้ดำนิโกดีว่าไอ้เฮียนิโก โอ้โหนิโกแอฟริกาโอเคก็พี่จะทำการซื้อทุกตัวละครเลย พร้อมกันหรือยังคนดูถ้าพร้อมแล้วขอกำลังใจหน่อยได้ปะให้คุ้มกับ2วันที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะพอฟาร์มเสร็จแล้วก็ไป stream ลง war clan อีกอ่ะแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อกว่าจะได้นอนก็6โมงเย็นพอ6โมงเย็นเสร็จนอนยาวไปจนถึง2ทุ่มมาเปิด stream ตอน3ทุ่มอะไรแบบนี้ก็กดไลค์หน่อยงั้นก็ไม่ซื้ออ่ะกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยกดหรือยัง หรือว่ายังไม่กดผมก็ไม่ซื้ออ่ะถ้ายังไม่กดอ่ะโอเคน้องๆไม่กดพี่ก็จะซื้อเข้าใจหรือเปล่า ก็คุ้มหรือเปล่าล่ะเซิร์ฟฟาร์มที่ให้มา ถ้ารู้สึกว่าคุ้มอ่ะอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณด้วยของที่ support มาไม่ว่าของในเกมหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ทางขอบคุณมากนะครับก็สำหรับไอ้นี้แล้วก็ขอบคุณเซิร์ฟฟาร์มที่ให้มาด้วยมาเหลือประมาณ2วัน3วันใช่ป่ะ3วัน22ชั่วโมงผมก็ฟาร์มได้2วันประมาณนี้แหละก็คุ้มใช่ไหมล่ะให้เซิร์ฟฟาร์มมาผมก็เอาให้คุ้มเลยยัดแม่ก็ผมตามจริงผมก็จะเล่นแค่ตัวเดียวก็ได้นะผมก็ไม่อยากจะซื้ออะไรให้มันมากมายหรอกจริงๆอ่ะแต่ว่าเพื่อแบบผมก็ต้องแบบเอาให้คุ้มอ่ะให้สมกับการที่เขาเปิดเซิร์ฟฟาร์มให้เราใช้เข้าใจป่ะเข้าใจก็รู้ไว้ซะด้วยถ้าเจ้าตัวขอบอกเจ้าตัวที่ให้มาเลยคุ้มหรือเปล่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยโอเคป่ะงั้นไม่ลีลาแล้วล่ะ ไอเฮียกดซื้อเลย ทรมานตัวเองอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยคอนเทนต์นี้ผมขอห้ามเลยนะครับอย่าทำตามเด็ดอันขาดถ้าใครทำตามนี่คือแบบคงได้ขอบตาเป็นรางวัลอ่ะขอบตาดำอ่ะไอ้เหี้ยขอบตาดำเป็นรางวัลอ่ะมึงจะเอาหรอโอเค หลังจากคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมว่า จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสายฟาร์มอย่างผม คงอีกไกลอ่ะโอเค ผมคงไม่ย้ำนะว่า ถ้าอยากให้ต่อ EP 2 ผมจะไม่พูดนะ โอเคผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย